โอเคครับคุณดูเรามาแนะนำแอปใหม่กันอีกแล้วเป็นแอปเอ่อดูเอ่อมันชื่อว่า MoneyTube นะครับผมมันเป็นแอปที่เอาไว้ดูวิดีโอแล้วก็สามารถเก็บตังค์ไปเรื่อยๆแล้วก็ถอนได้ด้วยเดี๋ยวเราจะมาถอนให้ดูกันนะครับผมสักสิบบาทแล้วกันกูมีอยู่สิบบาทอะมึงแค่กูถอนกี่บาทล่ะเฮ้ยใช่ไหม มับมับมับ นี่ครับแล้วเราก็ป้อนชื่อไปนะนี่เป็นชื่อ true money wallet ผมนะ ใครอยาก จะโอนมาก็โอนมาได้นะครับผม มับโอเค โอเคตอนนี้เราถอนไปแล้วเนาะ ก็รอนะครับผม นี่นะ รอครับเฮ้ยไอ้เชี่ยเข้าแล้ว คิดแค่อย่างไว เฮ้ย ไวจัดบอกเลย นี่นะครับผม อันนี้ผมทำเอ่อเป็นภารกิจตรงนี้อยู่นะมันได้มันได้แต้มเยอะดีนะมันให้ไปโหลดแอปมาเฉยๆนะครับผมเนี่ย ทำมาแป๊บเดียวนะได้มาสิบบาทละโคตรไว แล้วถ้าใครอยากใส่โค้ดนะครับผมนี่เป็นโค้ดผมนะ เนี่ยมาใส่ตรงคำว่าป้อนรหัสเชิญเพื่อนคุณได้นะครับผมนี่ใส่โค้ดนี้ไปเลยนะครับ FPRW4L นะครับผมใส่ไปคุณก็จะได้ผมก็จะได้ด้วยนะครับผมจะได้ค่าคอมมิชชั่นคุณก็จะได้แต้มฟรีๆนะครับผม มันเป็นแอปคล้ายๆแอป YouTube นะครับเนี่ยดูวิดีโอไปเรื่อยๆเนี่ยอันนี้มันจะมีเห็นปะดูวิดีโอวันหนึ่งก็จะได้ แปดพัน นะครับผมแล้วก็มีให้โหลดแอปอะไรต่างๆอีกมากมายนะนี่ดูดิ แอปแม่งใช้โคตรง่ายและถอนอย่างไวแป๊บเดียวเข้าเลยดูดิ อะไรจะไวขนาดนั้น โอเคเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะใครอยากโหลดใครอยากเล่นนะครับผมเชิญมา เออไม่ใช่กูจะพูดอะไรวะ กดลิงก์มาดาวน์โหลดได้เลยนะครับในเอ่อข้างล่างคลิปใช่พูดติดๆขัดๆเป็นอะไรเนี่ยอู้ ไปแล้วมาแนะนำประมาณนี้แล้วกันนะถอนโคตรไวแอปนี้ดูดิ สิบบาท นอๆ ไปแล้วอย่าลืมกดไลค์กดตามด้วยจุ๊บๆ